ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับเพจสวนอินทร์เรียนรู้นะครับเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับที่จะทำให้รู้ว่าคณิตศาสตร์อยู่ใกล้ตัวเรานะครับวันนี้พาลูกมาเล่นว่าวนะครับเอามาชักว่าวเนี่ยเพราะการเล่นว่าวก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกันยังไงนะครับถ้าอยากรู้นะครับไปดูกันในคลิปแต่ตอนนี้ต้องช่วยลูกชักว่าวก่อนครับ มา ครับเราก็มาดูโจทย์ในลักษณะของการเล่นว่าวว่ามันเกี่ยวข้องอะไรนะครับกับทางคณิตศาสตร์ดูอ่านโจทย์ดูก่อนครับ นายอินเล่นว่าวโดยใช้เชือกว่าวที่มีความยาว 10 เมตร ถ้านายอินเดินเข้าไป 5 เมตรนะครับเขาจะอยู่ใต้ว่าวพอดี จงหาว่าว่าวทำมุมกับพื้นกี่องศานะครับจากนายอินเล่นว่าวอยู่ใช่ไหมครับเชือกว่าวเขาบอกว่ายาวเท่าไหร่ครับยาว 10 เมตรใส่ไปจากรูปแล้วถ้าเขาเดินเข้ามานะครับ5 เมตรตรงนี้ก็จะอยู่ใต้ว่าวพอดีนะครับซึ่งมันก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเราต้องการหามุมตรงนี้ครับว่าเป็นกี่องศา นะครับค่าที่เราต้องการหาคือชิดส่วนฉาก คือค่าอะไรครับค่า cos เซตาก็เทียบเลยชิดคือ5ฉากคือ10ทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ1/2แล้วค่า cos เท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ1/2 cos 60 องศาพอเราเทียบกันมุมเซตาก็ทำมุมกี่องศาครับ60 องศาก็จะเป็นคำตอบครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นค่าตรีโกณมิติจะอยู่ใกล้ตัวเราแม้แต่ที่กำลังเล่นว่าวอยู่เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นไรรอติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ